ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ปาเกยอล่องห่วงยาง
กระดกตูด เข้ามาแล้ว กูบอกว่าให้จับเชือกไปก่อน
และแล้วตอนนี้เราก็ถึงกันที่หมู่บ้าน
ปาเกยอ
ปาเกยอแคมป์ทริปนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ทริปนี้เราจะมานอนกันที่หมู่บ้านปาเกอะญอ เขาบอกว่าเป็นเต็นท์ริมน้ำแล้วก็มีกิจกรรมก็คือ
ใช่ครับ ใช่และไม่ธรรมดาคือกิจกรรมเขาจะ
กิจกรรมวันนี้คือ
เดี๋ยวพาไปดู
<laughs> ไม่ให้พูดใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปดูยังไม่บอกเดี๋ยวพาไปดูครับว่ากิจกรรมที่เรามาทำเนี่ย จะไม่ได้แค่มานอนเต็นท์อย่างเดียว ก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่าง
ใช่ มีทั้งตอนตอนช่วงบ่ายตอนเย็นแล้วก็ช่วงเช้าด้วย
ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร
ตอนนี้เราก็นั่งรอชุดที่มาก่อนรอเขาทานข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะพาชมหมู่บ้าน ตอนนี้ก็นั่งรอไปก่อน คือจริงๆอ่ะ เราไม่ต้องรีบมาก็ได้แต่ว่าลุงเขารีบพามาเพราะคิดว่าถ้าห่วงยางมันพอแล้วล่องหลายๆคนอ่ะมันจะสนุก
อืม
แต่ว่าห่วงยางไม่พอก็ต้องนั่งรอ ร้อนนะ ไปซื้อลูกชิ้นกินลูกชิ้นไม้ละห้าบาทเองที่เนี่ย รสชาติดี ตอนแรกคิดว่า ของจะแพงแต่ของก็ไม่แพงน้ำปั่นประมาณแก้วละยี่สิบห้าบาท ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ
อืม ถูก
ถูก
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปล่องแพนะครับ พอดีแผนเปลี่ยนนิดหน่อยคือตอนแรกลุงเขาบอกว่าจะพาชมหมู่บ้านแล้วให้เราไปรอบหลัง แต่ตอนนี้คือแบบว่าเหมือนห่วงยางเขาเอามาเพิ่มแล้วห่วงยางพอแล้วก็ กำลังจะไปพร้อมรอบที่เขามาแบบว่ารอบแรกเลย ก็จะประมาณยี่ยี่สิบกว่าคน ต้องไปดูครับว่าจะสนุกขนาดไหน ตอนแรกก็คิดว่าเออไปห้าคนมันก็จะดูแบบแก่วๆดูแบบว่าไม่สนุกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ก็ดีครับไปหลายๆคนจะได้สนุก เฮฮาปาร์ตี้อะไร เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงก่อนตอนนี้ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนล่องแพครับ ไปครับ เราออกเดินทางกัน เราจะมุ่งหน้าไปสู่จุดล่องห่วงยาง ไปปอไปยืนนู้น ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ปอกยอล่องห่วงยาง let's go เฮ้ยตูดตูด
ไปด้วยนะ ว้ายเฮ้ยลงมาเลย
ตูดตูด
อุ้ยมันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มันเร็วนะเนี่ย อุ้ยมันเร็วเหมือนกันนะนั่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังระวังจิระวัง
เอาชนชน
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วครับล่องห่วงยางตาม แม่น้ำแม่น้ำอะไรแม่น้ำปากยอ
ก้าวระวังตก
ก็ระหว่างทางเขาจะมีพี่สตาฟคอยแบบว่า ใช้คอยดันเรา ไม่ให้แบบชน ตามข้างทางหรือว่าชนตามเขื่อน
ช่วยพายหน่อย ช่วยพายหน่อย
ก็สำหรับใครที่แบบว่างๆนะครับก็ลองมาดู มันชิล
เข้าฝั่งไปแล้วก้าว
แถมน้ำเย็นสบาย มันก็จะแบบวุ่นวายวุ่นวายหน่อยๆ แล้วใครที่แบบว่ากลัวว่ายน้ำไม่เป็นนะ
อ๋อเขามีชูชีพให้
ใช่แล้วก็น้ำมันไม่ได้ลึกมาก แต่แนะนำว่าเด็กเล็กต้องใส่ชูชีพจะดีกว่าเพราะว่าน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณเอวตูดอะไรเงี้ย เห็นปะน้ำมันก็แบบตื้นๆ ไม่ได้ลึกมาก ลุยกันต่อครับ
กระดกตูดเฮ้ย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 ระวัง เข้าป่าเลย
โอ้ยติด ติดโอ้ยติด
แต่ว่า กระดกตูดนิดนึงนะระวังตูดนะเฮ้ยเหมือนเหมือนได้เข้าข้างทางเลยว่ะมึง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  ทีบทีบทีบ ทีบทีบ กระดกตูด
ระวังหลัง
อุ้ยแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้า ทีบก็ถีบไม่ได้ ติดติด
ระวังระวัง
เฮ้ย จับขาหน่อย จับหน่อย
ล่าสุดคุณนายเขาเดินแล้วครับ <laughs> ล่องมันช้าไป เรือแก่งข้างหน้าเราแบบ น้ำแรงครับน้ำแรง นู่นตรงนู้น ตรงนู้นข้างหน้าเราน้ำแรง ไปจอดรอกันก่อน
จับเชือกไว้นะจ๊ะ
ไป ผมต้องแอนตูดหน่อยไม่งั้นตูดพัง ไปไป ไปเลยไปเลย ไปเลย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  ตามไปถ่ายให้ ระวังข้างหลัง โอ้โห เออเฮ้ย อุ้ย อุ้ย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  หมุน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  ระวังหลัง โอ้ยน้ำแล้วอุ้ยจะตูด โอ้ยเมื่อกี้โดนตูดโอ้ย ตูดหัก เมื่อกี้โดนตูดอุ้ย
เขียวแน่
ไอ้ที่โดนตรงก้องกบเลย
ตูดเขียวแน่
นี่แดงเก่งเลย เฮ้ยตรงเมื่อกี้มันอยู่นะ
อ่าใช่
ใช่มันก็มันก็จะมีมันเป็นช่วงๆแหละ หรือว่าจะเอามันเผามันเผือกอะไรเงี้ย
มีแพนด้า
อันนี้ขอบอกว่าสำหรับใครที่แบบ ไม่มีอะไรทำนะ หรือว่าแบบ ไม่รู้จะไปที่ไหน ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง signature ที่ควรมาเป็นหมู่บ้านอันนี้ไม่ชัวร์นะว่าเป็นของ กะเหรี่ยงหรือว่าเป็นของ อะไรนะดอยหรือว่าอะไรเงี้ย เป็นของอะไร กะเหรี่ยงเหรอ ชนเผ่าเหรอชนเผ่าปปกยออันนี้ใครรู้ก็ ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดกางเต็นท์ของเรานะนี่ตรงนี้ ใช่ เรามากางเต็นท์ตรงนี้ เราอาจจะ ล่องไป ให้สุดสาย
ลงไปถึงไหน
แม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะกลับบ้านโดยล่องห่วง
เมื่อกี้ก็ ร่วงห่วงยางไปตุบหนึ่ง มันเป็นร่องน้ำที่แบบ เขาเรียกว่า ร่องน้ำร่องน้ำลึก จะถามว่าเด็กมาได้ไหม หรือว่าเด็กเล็กมาได้ไหมเนี่ยครับ ก็คือที่ทริปก็คือกลุ่มเรามีเด็กเล็กด้วย มีก็มีสตาฟดูแลตลอดตลอดข้างทางครับ เดินตามตลอดข้างทาง ใครที่จะพาแบบมาเป็นครอบครัวหรือว่าพาลูก มาเที่ยวมาผจญภัยก็ ที่นี้ก็เหมาะเหมาะสำหรับ มาเป็นครอบครัว มันก็จะแบบ หมุนไปอย่างเงี้ยหมุนซ้ายหมุนขวาหมุน หมุนแบบมึนหัว ก็ดูนะครับว่ามันชิลแค่ไหนก็ดูจากสภาพผมตอนนี้ คือมัน ถามว่าแดดร้อนไหมร้อน แต่มันก็มีแบบร่ม มันไม่ได้ร้อนตลอดทางเลย ชิล มาพักผ่อนหย่อนใจ รู้สึกแบบ สบาย
เป็นไงกันบ้างคะกับทริปล่องห่วงยางที่หมู่บ้านปาเกอะยอจังหวัดอะไร
ปากยอใช่ครับ จังหวัดเพชรบุรี
เย้ สนุกนะ
ใช่ครับก็ดูจากคลิปไปเป็นไงบ้าง สนุกไหม
ใช่ ก็เขาจะมีทั้งครึ่งวันเต็มวัน แล้วก็นอนค้าง
ใช่ครับ ใช่
เราก็เลือกแบบนอนค้าง
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูว่าเต็นท์เราเป็นยังไง
ไปดูว่าใช่เป็นไงว่าที่จุดกางเต็นท์น่ะ ก็เราผ่านมาแล้วแหละเมื่อกี้ที่ผมบอกไปให้ดูตอนแรก
ใช่
ใช่เราไปดูข้างบนกันว่า มุมข้างบนมองมาข้างล่างจะเป็นยังไง
ใช่แบบจะชิลไหม
ตอนนี้ก็จะถึงแล้ว
เนี่ย ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักเลย
ใช่ครับครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะเดินไปที่จุดขึ้นรถ
จุดขึ้นรถหรือว่าจุดลงรถ
จุดลงรถ เราจะไปตรงลานกางเต็นท์กันคือมันเป็นเขาเรียกว่าแบบชิลๆแบบว่าใครที่ว่างๆก็มาได้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่น่าสนใจเลย สำหรับครอบครัวไปครับเดี๋ยว เนี่ยครับ ถึงนี้ อ๋อคือหมู่บ้านที่เรานี่แหละ
ก็ใช่ไง
เนี่ยหมู่บ้านที่เรา มาแวะเปลี่ยนชุดกัน ขึ้นไป
พรุ่งนี้เช้าเราน่าจะขึ้นไป เขาเรียกผาอะไรนะจำไม่ได้ละเราน่าจะขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตก
ใช่
หรือว่าอาจจะมีทะเลหมอกด้วย ก็ไป
พระอาทิตย์ขึ้นเปล่าพระอาทิตย์ตกเลยเหรอ
เออ
พระอาทิตย์ขึ้น
เอาแล้วจูนจูนจูน
ตอนเช้า ใช่ครับ ตอนเช้าเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ช่วงประมาณตีห้า
ใช่ ตีสี่ครึ่งตีห้าก็จะมีคนพาขึ้นไป
ใช่เขาบอกว่า ใช่แล้วใช้เวลาเดินประมาณ สี่สิบนาทีขาขึ้น
ใช่
และขาลงประมาณ ยี่สิบ
ใช่สี่สิบนาทีนี่คิดว่าถึงหนึ่งกิโลปะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ก็ต้องดูว่าว่าเป็นแบบเดินชันหรือว่าเดินแบบเป็นทางยังไง
น่าจะ
ก็ต้องไปดูพรุ่งนี้ครับ
อืม น่าจะไม่ถึงหนึ่งกิโลคิดว่าแค่มันแค่สี่สิบนาทีอะ
ใช่ เมื่อกี้ถามลุงเขา ลุงเขาบอกมา ก็เดี๋ยว ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับว่า จะเป็นยังไง
ใช่ แล้วก็ตอนเย็นนี้เราจะกินเนื้อกระทะดูแบบ ตอนนี้รู้สึก low energy มาก
ใช่ครับ หมดแรงหมดแรง
ใช
ขาไปนี่หน้าแบบยิ้มแย้มแจ่มใส
่ I want I want to eat
ขากลับ คือ ใช่ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับตอน
หิว
ที่เต็นท์ครับ และนี่ก็บรรยากาศของ ที่พักแล้วนะครับ ก็จะมีแค่สามหลัง ไม่มีของเราสองหลังแล้วก็ของพี่เขาอีกหนึ่งหลัง บรรยากาศบอกเลยว่าลมโคตรเย็นลมแบบพัดตลอด นี่ครับก็คือจุดนี้เรา เราได้ล่องผ่านไปตอนแรกที่เราล่องห่วงยางมาคือผ่านจุดนี้ไป แล้วก็ไปสุดตรงนู้นพอเราตรงนู้นมาแล้วก็เดินแล้วก็นั่งรถเข้ามามาตรงนี้ จุดกลางเต็นท์วันเนี้ยคือเราจะมีแค่สามหลังเท่านั้น ที่จะนอนพักที่นี่ ก็เป็นตัวตัวดีครับ ก็ไม่แบบไม่วุ่นวาย อันนี้คือที่เรามาเนี่ยคือช่วงหยุดยาวนะเป็นตอนแรกคิดว่าคนเยอะนะ แต่กลับแบบว่าเออ ก็ไม่เยอะนี่ก็แบบเงียบสงบดี ส่วนมากคนเข้ามาแบบว่ามาเล่นเล่นห่วงยางเสร็จแล้วก็กลับออกไป อาจจะไปพักที่อื่นหรืออะไรอย่างงี้ จะกินข้าวคุณเขาบอกว่าที่นี่คือสั่ง สั่งข้าวจากพี่พี่คนขับรถได้เลย คือเขาจะแบบว่าสั่งข้างนอกมาแล้วเขาจะเอามาส่งอะไรอย่างงี้ แล้วก็มื้อเย็นเราจะกินพวก ไก่กระทะหรือหมูกระทะอะไรอย่างนี้เขาก็จะเอามาให้ก็ไปครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหิวหิวเลยจัดที่นอนให้เรียบร้อย แล้วเราไปเจอกันตอนเย็นครับ หกโมงก็จะหกโมงฟ้าไม่มืดเลยนะ
ใช่
หกโมงแล้วครับ แต่ฟ้ายังไม่มืดเลย คือนี่ จะบอกไว้มื้อเย็นของเราคือ
ใช่
ชาบู
ชาบู
อันนี้คือเป็นเซตใหญ่ใช่ป่ะ
นี่แล้วคือมาให้ดู นี่คือเซตเนื้อกระทะของเราดูเขาให้น้ำจิ้มมาดิ
ใช่คือแบบ
เอาจริงป่ะคิดว่า เกินคาด
ใช่
เกินคาด คือแบบ หู
เยอะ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 เลยใช่
ว่าไม่ได้นะ
ก็อันนี้คือตกหัวละสองร้อยคนละคนละสองร้อย
ใช่ คือชุดนี้ที่ถ่ายให้ดูนะคะ
ใช่ครับ
หารสามคนตกหัวละสองร้อยบาท
ถามว่ามันแพงไหมมันก็สมราคาแหละแบบสำหรับที่เที่ยว
ใช่ ปกตินะ อย่างเราไปเที่ยวบนดอยหรือว่าที่ไหนอะถ้าเป็นพวกเซตหมูกระทะเนื้อกระทะจะมีแค่อะไรรู้ปะก็จะมีแค่หมู
ใช่ ประมาณ
สั่งไก่ก็จะมีแค่ไก่
ใช่ ใช่
แต่อันนี้มีทะเลด้วย
มีกุ้งปลาหมึกเห็ด
เออ
เต้าหู้วุ้นเส้นทุกอย่างมาครบ
ดีอ่ะ
ใช่ครบเลย
อยากกินแล้วมึงออกมาเร็วๆดิ
ใช่ ก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเรามี กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรม
Yes
ใช่ที่เราจะพาเพื่อนๆไปดูว่า มันเป็นยังไงหรือมันสวยขนาดไหนหรือว่ามันน่าสนใจหรือเปล่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆ ที่มาที่นี่ไปกันดูไปเจอกันครับตอนเช้า
ตีสี่
สี่สิบ
สี่สิบเจ็ดนาที
ใช่ครับเรากำลังไปมุ่งหน้าไปที่
เรากำลังจะไปขึ้นผาแดงกัน
ผาแดง ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะมืดๆหน่อย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรมากครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดเริ่มเดินดีกว่าตรงนี้มืด
ใช่
ไปนั่งรถไป ปิดยังไง
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดิน ขึ้นไป ผาแดงใช่ไหม
ใช่ เริ่มเดินประมาณตีห้า
ใช่ครับ เริ่มเดินมาตีห้าเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะขึ้นไปถึงข้างบนน่ะ
กี่โมง
เป็นเวลากี่โมงใช้เวลากี่นาทีในการเดินแต่พี่เขาบอกมาคร่าวๆแหละว่าใช้เวลาเดินประมาณสี่สิบขาขึ้น
อืม
ขาลงก็ยี่สิบ ตอนนี้คือจะแบบมืดหน่อยๆนะ ไม่หน่อยหรอกมืดเลยแหละ ไปครับ เดี๋ยวถ้ามันสว่างแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ตอนนี้คือมันมืดมากน่าจะไม่เห็นอะไรกัน นี่อะไรแค่นี้ก็จิ๊บจิ๊บ
ใครพูด เสียงในหัวหรือเปล่า
ขออีก สิบโลได้ปะ
สิบโล อย่าบอกนะ ว่าแปดร้อยเมตรอีกแล้วอ่ะ ใช่เหรอ
ไป
flashback กลับมาเลย ไป เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับ พากูมาทำอะไรที่นี่
มาทำไม
แล้วตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จุดแรกเดี๋ยว
จุดจุดแรกครับ
ใช่จุดสองจุดสามเออมันจะเดินสบายนะครับมันจะเดินแบบเรียบๆแบบนี้นะ
อ๋อ
ไม่ขึ้นไม่แช่นแบบนี้แล้ว
เฮ้ ตอนนี้ก็จะมองแล้วไม่เห็นเดี๋ยวฟ้าสว่างแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู
อันไหน
จริงๆถามว่าเหนื่อยไหมไม่เท่าไหร่ฮะ
ไม่เท่าไหร่ ไม่เหนื่อยเหนื่อยอีเนี่ย
พูดไม่ออก ใช้ไม่ได้
<laughs> อันนี้มันเป็นการพูดไม่ได้
เอาแล้วก็เอาเพลงไปใส่พอหันไปเขาหันฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ ตอนชวนบอกกูไปด้วยกูไปด้วยเนี่ยเป็นไง กูไปด้วยกูอยากไปนี่เป็นไง
กูไม่รู้ว่ามาเดินซ่อน
นะครับตอนนี้ก็ฟ้าสว่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือแบบ มองเห็นอะไรชัดแจ๋ว ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายรูปกันจุดที่สองอันนี้คือเราเสร็จถ่ายรูปเสร็จแล้วจุดแรกครับ จุดที่สองคือจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ จุดนี้นี่กำลังเราก็ นี่เรากำลังเดินไปละ ไปดูกันว่า จุดที่สองจะ มีหน้าตาเป็นไง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินกันไปที่จุดที่สาม
ใช่ครับ
เพราะพี่ก็บอกว่าไหนๆขึ้นมาแล้วก็เก็บให้ครบเลย ไป
ได้ไม่เสียเที่ยว มาแล้วน้อยสุด แล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาล
หืมไปทำไมโรงพยาบาล
ปวดขาหาหมอไง
ปวดขาใครปวดขากัน ไม่มีหรอก นี่ไงจุดที่สามอยู่แค่นี้เองถึงแล้ว
ใช่ แต่ละจุดจะห่างกันไม่มาก นะครับทุกคนตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินลง กันแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง
ใช่ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศขาลงให้ดูเพราะว่าขาขึ้นเราไม่ได้ถ่าย ว่ามันทางมันเป็นยังไง เพื่อเป็นไกด์ให้คนที่ คิดว่าจะมานี่แล้วขึ้นมา ชมผาแดงเนี่ย เป็นไกด์ครับ จะได้คิดก่อนว่าควรขึ้นมาดีไหม หรือว่าไม่ควรขึ้นมา
มาเถอะ ไม่เหนื่อย
ใช่แต่ถ้ามาแล้วก็อยากให้ขึ้นมาดูครับ มันไม่ได้เหนื่อยอย่างที่คิด หรือเปล่า
มีที่อื่นเหนื่อยกว่านี้
นี่จะเป็นเส้นทางที่เราเดินขึ้นมา ดูว่าครับว่าโหดไหม ไปดู
ทำไมไผ่ตรงนี้สะอาดจัง เนี่ย
คนจับเยอะไง
อ๋อ
ไปมือปุ๊บเนี่ยแบบปุ๊บปุ๊บเนี่ย
เออสะอาดมากเนียนกริบ
เนียนกริบ <laughs>
ชงได้แน่น่าพาไปเขาล้อมหมวก
อืม
ชงได้ชงได้
เออ
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป
ใจเย็น ระวังระวังระวังตัวจับเชือก
ได้ได้ ไป ลงไปก่อน
โอ้ย
<laughs> จับไปก่อนจับไปก่อน
เอาโทรศัพท์ใส่เป๋าดิ
จับไปนู่นเลยจับไปมุมเลยครับ
วาง เอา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  กูบอกว่าให้จับเชือกไปก่อน กูบอกว่าให้จับเชือกไปก่อน ไอ้เหี้ย
<laughs> หน้าของฝุ่น
ในป่ามีกบด้วยเหรอวะ เอาน้ำล้างดิ
ไปมุมเลยตัวไปมุมเออ
ลื่นตรงนี้ลื่น
ใช่ ไม่มีที่จับเลย
ล้างล้าง ใส่แผลกลับบ้าน ได้ ล้างมือยัง
ยัง
ล้างมือก่อน
ช่างแม่งเถอะ
ส่งน้าพาไปขอล้อมหมวก ไม่น่า
เรียบร้อย
พูดไม่ทันขาดคำไอ้เหี้ย
นี่ครับทางขึ้นก็ประมาณนี้ และถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปของพวกเราจบแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อๆไป แล้วทริปหน้าพวกเราจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามไว้นะ